ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสวย รูปร่างดี หุ่นดี มีสุขภาพองค์รวมที่ดีเนี่ย บอกเลยว่าเริ่มต้นจากการดูแลลำไส้ค่ะ เพราะพื้นฐานของการที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ ต้องมีลำไส้ที่ดีและแข็งแรงค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิคุ้มกันเรามาจากลำไส้ค่ะ แล้วเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วการดูแลลำไส้สำคัญกว่าที่เราคิดถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันไปถึงระดับเซลล์เลยนะ จริงๆแล้วอะถ้าให้พูดกันนะ เพราะว่าโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคไขมัน โรคระบบเผาผลาญ หรือว่าพวกโรคการอักเสบต่างๆ โรคลำไส้แปรปรวนพวกนี้ค่ะ leaky gut เนี่ย มันก็มาจากพื้นฐานของการที่ลำไส้เราไม่สมดุล ในลำไส้เราเนี่ยค่ะ เขามีทั้งไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา และจุลินทรีย์ ถูกไหมคะ ลำไส้เราเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ดีกับจุลินทรีย์ก่อโรค เมื่อไหร่ที่เขาไม่สมดุล เราจะเริ่มมีอาการท้องเสีย ท้องผูก บางคนอาจจะมีอาการภูมิแพ้ โรคผิวหนัง หรือว่าโรคของภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เพื่อนๆคงสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเริ่มดูแลลำไส้เรายังไง เราก็ต้องเพิ่มตัวดี แล้วก็ลดตัวร้าย โอเคแหละ มันจะมีช่วงเวลาที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงและบางทีลำไส้อาจจะสมดุล บางทีอาจจะไม่สมดุล คือเราว่าคีย์ก็คือว่าเราต้องกลับมาสังเกตแล้วก็ฟังร่างกายตัวเอง